ที่พึ่งทางใจ เรื่อง คาถาปลดหนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ โดยให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถสบายๆ และจากนั้นกล่าวด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว อีกหนึ่งคาถาปลดหนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปะสันตจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหุชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาธิ ปิยังมะมะ สิวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมะหัง สังฆังศิรสานะมามิ โดยให้สวดสาม ห้า เจ็ด เก้า หรือหนึ่งร้อยแปดจบ จะพลิกดวงชะตา จากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมี มั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทอง ข้าวของบริวาร และโภคทรัพย์ รวมถึงการหมดหนี้นั่นเอง ทั้งนี้ท่านจะต้องเป็นคนดี ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ย่อมจะส่งผลให้สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของท่าน